กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีทำดีถวายในหลวง เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา แปลงนางดวงเดือนตรีศรีบ้านดง หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นำโดยนายการทองเสนในอำเภออุบลรัตน์ประธานในพิธี มีผู้ร่วมกิจกรรมดังนี้ จ่าสิบเอกอดุลศักดิ์เล่กัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง นางดวงเดือนตรีศรีเจ้าของแปลงโคกหนองนา บ้านดง หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ท้องถิ่นอำเภอ นางวิไลลักษณ์ภักดีนวล พัฒนาการอำเภออุบลรัตน์ พัฒนากรและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุบลรัตน์ทุกคน ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนอุบลรัตน์ผู้เกี่ยวข้อง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการบริหารศูนย์ ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช.ภาคีเครือข่ายพัฒนาชุมชน พิธีเริ่มขึ้นโดยประธานนำผู้ร่วมงานถวายความเคารพ เปิดกรวยดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 แล้วถวายความเคารพ นายประสงค์หลักฐาน ประธานผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน บ้านดงหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวรายงานต่อนายการทองเสนประธานในพิธีว่า ตามที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ครบทุกตำบลตำบลละ1แห่ง ในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อให้เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและประชาชนและการบริหารจัดการชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นศูนย์ประสานงานภาคีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาชุมชน ระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชนและภาคีการพัฒนา ในพื้นที่ทั้ง 7 ภาคส่วน โดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลาง โดยการส่งเสริมผู้นำชุมชนกลุ่มองค์กร เครือข่ายงานพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นทุนทางสังคม ใช้พลังภูมิปัญญา ให้เป็นพลังการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพ รวมถึงการพัฒนาภาวะผู้นำ สร้างเสริมอุดมการณ์ทำงานเพื่อสาธารณะ ในรูปแบบผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อชุมชน มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนา และเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ปัจจุบันอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มีศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอำเภอจำนวน1แห่ง ระดับตำบลจำนวน 6 แห่ง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 อำเภออุบลรัตน์ดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา แปลงนางดวงเดือนตรีศรี บ้านดงหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นดังนี้ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีทำดีถวายในหลวง ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 คือในวันนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล โดยแสดงออกถึงความเป็นพลเมืองดีของชาติ มีความสามัคคีปรองดอง ภาคภูมิใจ เชิดชูในความเป็นไทย ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย คณะกรรมการบริหารศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช.ภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน และประชาชนในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมคือ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคีทำดีถวายในหลวง ในพื้นที่ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนอำเภออุบลรัตน์ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา แปลงนางดวงเดือนตรีศรีหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น การปลูกต้นไม้ได้แก่ยางนา สัก มะฮอกกานี ไผ่ เป็นต้น ต่อจากนั้นนายการทองเสนนายอำเภออุบลรัตน์ ได้กล่าวเปิด ในการจัดกิจกรรม และก็นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีทำดีถวายในหลวง
ครับ ลดลงไปครับลดลงไป
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ทำได้
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
นั่นแหละครับถูกแล้วถูกแล้ว
28 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา แปลงนางดวงเดือนตรีศรี บ้านดงหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ ผมนายการทองเสน นายอำเภออุบลรัตน์ วันนี้ พวกเราชาวอำเภออุบลรัตน์ ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรม เพื่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ โดย อำเภออุบลรัตน์ของเราได้มีการจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ โดยการเชิญชวน คณะกรรมการ จิตอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยมาร่วมกันในการ ทำการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ทำความดีเพื่อถวายในหลวงนะครับ โดยเรามาเริ่ม ดำเนินการที่สถานที่ก็คือโคกหนองนาของคุณแม่ดวงเดือนนะครับ ก็เรามาร่วมกันในทุกภาคส่วนมาทำกิจกรรมเพื่อถวายในหลวงร่วมกันนะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน